การสั่งสมบุญไว้ในโลกโลกา อุปมาเปรียบเหมือนหยาดรินหยดน้ำ หยดหน่อยๆบ่อยๆบ่เศร้า หยดหยดที่รินกะห้ำหด เติมเติมเต็มเตือง ทำเนื่องเนื่องสืบสร้าง สั่งสมบุญไว้ที่ละน้อย ผลบุญหักหวานจ่อยจ่อย สิค่อยเกื้อให้หุ่งเฮืองแท้แล้ว ท่านเอ๋ย สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่ดีๆมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ครับศีลดับ ศีลเก้าดับ ศีลเก้า อ๋อ ศีลดับเดือนเก้าครับ เป็นวันพระใหญ่เว้าผิดเว้าถือบุขาก็ได้ เชิญนะครับเด้อเชิญท่านทั้งหลายร่วมโมทนาเอาบุญเอากุศลนี้นำกันครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ บุญเดือนเก้าห่อเข่าประดับดินครับ อันนี้เพิ่นมาย้ายห่อเข่าไว้ ทางเขาตัววัดนี่แหละครับ พี่ให้น้อง ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายอันผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มันเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา ห่อเข่าประดับดิน อุทิศส่วนกุศลให้ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เชิญท่านทั้งหลายร่วมโมทนา บุญนำกันครับ สาธุ สาธุสาธุ บุญเดินเก่าห่อเข่าประดับดิน ทำบุญกันครับ ทำบุญใส่บาตร <laughs> เออสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลใด บุญบารมีใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จไปแล้วนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนใดในบุญในกุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับผม พุทธังธัมมัง สังฆัง ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่นสัตว์อื่นทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกท่านทุกคนทุกดวงวิญญาณเทอญสาธุ สาธุสาธุ